ขอสวัสดีครับ เราอยู่ที่งานเกษตรภาคอิสานครับ วันนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ตามมา
เดี๋ยว รถตำ นี่เป็นทีมงาน HugAsia ครับ at Agriculture Day in Khon Kaen University โอ้หอนออกหอนจังน้อยมานี่ เอาโชว์เสื้อหน่อย เนี่ย เผา ไหนครับแนะนำหน่อย เอาขิงตัวนี้
แก่นตะวัน
เอา
กินรักษาโรค
แก่นตะวัน
กินได้ไหม
ได้
เอากินเจ้ากินโจสิ
ความหวานก็เลยยังไม่ได้ที่นะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ ความหวาน
แซ่บไปแล้ว
จะหวานได้ที่ 3-4 เดือนขึ้นไปนะคะแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ
แซ่บปะ
ในแก่นตะวันนะคะจะมีสารอินูลินที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคอ้วนนะคะ
แซ่บ
ลดความดัน
พี่ลดความเสี่ยงของโรคอ้วน
ใครอ้วน กูอวบ ใครอ้วน
มันทำให้อิ่มเร็วด้วยนะคะ
แก่นตะวันนี่จะทำให้อิ่มเร็วนะคะ เวลาที่เรากินข้าวเข้าไป
พี่กินหมดถุงนี้พี่จะอิ่มอยู่
กินก่อนกินข้าวนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงแล้วก็เป็นการควบคุมอาหาร
นี่ซิมสองตอนทั้งเด็ก
ภาพมากขึ้นนะคะมันหมด
เอา
มันคล้ายๆหมักบกนะครับ
บักบก
อีซิลิแปลเป็นไทยมันคือหมักบก
นะคะเขาเอิ้นว่าบักทัน
บักทัน
นมสดค่ะ
บักทันนมสด
แม่จ้ะ
ไม่ว่านี่มันคือหมักบก
บักบก
มันจืดๆมัน
อันนี้คือเราเก็บก่อนที่จะมีงานวันเกษตรประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ มันจะยังไม่หวานด้วยปกติแล้วประมาณ2 เดือนอ่ะถ้าเราเก็บไว้น้ำตาลมันจะเริ่มถูก แปรสภาพมามันก็จะหวาน
น้ำตาลฟรุกโตสนะคะมันจะทำการขยายสาย
ไม่มีเม็ดอร่อย
อ๋อ no seed grape no seed เอามาซิมเอามาซิม
องุ่นไร้เม็ด
มันจะไรไม่ไรครับต้องกินแบบนี้
เหมือนอะไร
กินพาพิสดารหน่อยครับ
เหมือนบักบกไหม
อันนี้มันคือหมักบกครับคือหมักเล็บแมว
บักเล็บแมว
เล็บแมวตัวใหญ่
บักเงี้ยวปลา
ว่าเป็นตะหัก
พี่อยากได้เสียบแบบนี้
เสียบให้3 คนเลย
เอาถือถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็วถือถ่ายรูปเร็ว
ไหนกันแม่ค้า
ไม่ถือโชว์เสื้อถือเอาถือหนึ่ง สอง สาม เยี่ยมสวยแซ่บบ่ล่ะบัดนี้
แซ่บตัว
แซ่บย้อน
ถ่ายแม่ค้าแม่ค้าไม่เอาแม่ค้าไม่สวย
ซิมเบิง แม่ค้าสวย แม่ค้าเอาเงินสิ
ลืมโอ้ยจะมาลืมเอาเงิน โอ้แซ่บแซ่บ ข้าวจี่ครับ sticky rice เอาไหมซิมไหม ซิมเขาไปซิมฟรี
เดี๋ยวดูชื่อร้านเขาก่อน
ร้านหนีแม่มาขาย
นี่แม่มาขายแล้วครับมื้อนี้ซิมครับซิมก่อน
เดี๋ยวซิม
เพิ่นบอก
ซิมเขา
ซิม
อันนี้ซิมมันบ่ครับ
ให้ซิม
จิ้มลงไปเลย เป็นยังไงแซ่บปะ
แซ่บ แซ่บพี่หลี ขอข้าวเหนียวข้าวเกี้ย
เราเขาเอาเขาไปทั่วเลยปะเนี่ย
พูดเหรอครับยักษ์แดงครับอันนี้ปอบ
อร่อยไหมร้านนี้
อ้วนพร้อมจำตา
สุดยอด เดี๋ยวเขาจะกลับมาซื้อนะ โอเคขอบคุณนะครับ ร้านหนีแม่มาขายครับร้านคุณปู
พรีเซนเตอร์
ขนมจาก
ขนมจาก ขายไหนครับ
มีให้ชิมมีให้ชิมไหมพี่ มีให้ชิมไหม เอาแกะ
อันนี้นำเสนอครับ ใบ มันฮอน ใบจากแซ่บอีหลีเดี๋ยวซิมก่อนเด้อ
มันทำมาจากอะไรนะพี่มะพร้าว
อันนี้ใบจาก อันนี้ข้าวเหนียวให้ข้าวอ่อน
เป็นข้าวเหนียวใส่มะพร้าวอ่อน
เมือง ฮอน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 บอกแล้ว
ได้ปากได้ปาก เสียบลงไป
ซื้อเขา
เป็น sticky rice with coconut
บอกว่ามันแซ่บดีอ่ะ
ซื้อยัง
ระวังเถอะ
เอาไปฝากทั้งไทยบ้านน้ำ เอา100ครับ
ดีเจแล้วดีเจ
อร่อยวะ อร่อยดี เอาไปฝากเพื่อนหน่อย
ลูกค่ายคุณ เข้าไปหาลูก กูไปหานี่กูจะเลิกกูว่าเข้าไม่กูเข้าค่ายไปหาลูกกู
ชิม
อันนี้อะไรพี่
อันนี้หมูส้มจ้า
หมูส้ม
ส้มมันหน่อยแล้วไทย
อันเดียวกันปะนี่เอาน้ำงามๆตัวนี่อันนี้ไงเนี่ย
เออเดียวกัน
นี่ละ
เดี๋ยวออกกล้องจากเทียนึงเอางามตัวเนาะ
ผมไม่เสียเองคนนี้
สมหมูครับ
สมหมู
ทอดเอาใช่ไหมพี่
ภาษาอีสาน
สมหมู
หมูส้มอันนี้ปลา
แซ่บครับขอบอกเจ้าประมาณเมืองไทยจะมากินสมหมูร้านเนี่ย
งาน
ใกล้กำนันจุนปลาส้มกำนันจุน
งานนี่หยัง
งานเกษตร
ภาคอิสาน
ภาคอิสาน Khon Kaen ในมอขอมาม่าเจ้า
จังหวัด
หมูส้มปลาส้มจ้
เสียใจตลอดชีวิต
ถุงเท่าไหร่ครับนี่
า มีถุง50มีถุงละ100จ้ะ50ก็มี100ก็มีจ้ะถุงเล็ก 50ถุงใหญ่ 100
โอ้กว่าจะกินครบทุกร้านนะพวก
ข้าวเหนียวมีนะจ๊ะ
ถุงละ100เหรอครับ
จ้าถุงใหญ่100ถุงเล็ก50 บาทจ้ะ ข้าวเหนียวมีนะจ๊ะกระสอบละ10 บาทจ้าเอาข้างในจะเย็นร้อนข้างในอันนั้นโชว์เฉย ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
เอาจ้ะ
แกะเลยเหรอ
เอา ก็เดินไปก็กินไปเลยมึงก็ถ่ายไปเลยกูก็กินไปด้วยเลยไงก็ตายพอดี
หน้าที่คนละหน้าที่
เห็นเลย
คนหนึ่งถ่ายคนหนึ่งกินหน้าที่ต่างกัน
พี่ข้าวเหนียวกินหน่อย
เอาข้าวเหนียวด้วย
เอา ไม่ใช่ปอบนี่แดกดิบๆนี่ เอาไป ฮะ
เอาปลาส้ม
กันนะ
ตังก่อนจ้ะตังก่อน
นอกนะ ถ้าผู้เจ้าแล้วเป็นบ้านนอกนะ
ถ่ายไม่ได้กินเลย
มันปึกนะย่านแต่ไม่ได้กินกัน แซ่บวะ
โชว์เนี่ยโชว์ปั่นข้าวเหนียวเนี่ยโชว์อันปลาส้มเพิ่นเนี่ยหนึ่งสอง
ปลาส้มจ้า ปลาส้มรายการจ้า
ขนมจีนน้ำยาลาวครับไทยนูโด อันนี้น้ำยากะทิ เอาครับ อู้ข้าวขาหมูก็มี
อะไรครับ
เอาอัน กะเพราหมูกรอบป่ะพี่
นี่ครับไอ้
ครับผม โอ้ อันนี้ใบกะเพราเนาะ
ครับผม
เอาจานนึงครับผม
จานนึงเนาะ
ครับ
ครับนั่งเลยครับ
นั่งอยู่ถ้ามองขนมจีนนี้ได้ปะ
ได้ครับร้านเดียวครับ
อ๋อ
ได้ครับไอ้
กะเพราบ้านหอม
เขาดังเขาแดง
อันนี้จักบาทครับเย่
ชุดละ40
คนละ40 บาท
ข้าวที่มีเขียว แต่คุล่าลุย
นี่เลย หนึ่งสอง ลุย เดี๋ยวผมถามผัดกะเพราผมก่อน ต้องใส่ผักสุ่มน้ำบ่ผักสุ่มบ่
แม่งครับ หนึ่งผักดอง
ผักดอง ใส่ยังอีกบ่นี่
มีอย่างกระยุมลงไปครับ
นั้นผักดองครับเป็น sour vegetable
กินมาคือกันเด้
เอาแล้ว
ต้องใส่
แล้วแต่ผมมาอันนี้บ่ใส่
กินอยู่
อ๋อต้องตามเอา
อันนี้เขากินแบบไทยบ้าน
ก็นี่บ้านเดียวกันปะ
อันนี้กับบ้านเหมือนกันครับ ทำเห็นไหม
<laughs>
เอามาอีกไหมพี่ผง เยอะ
ใช่ไหม
เอ้าเขามีแก้วให้อยู่ถึง สำหรับโตน้อง
พ่อบอกครับ
เขาหอนๆเลยครับผมพ่อครับ ออกนี่แหละครับ ถ้ากินผ้ามวนไป
ยิ้มหัวนอน ยิ้มหัวแล้วครับอย่างนอนครับจะมาขึ้นแล้วครับ
ขายดิบขายดีเนาะไอ้เนาะ
ผมมาจะใช้ผู้ใหม่
ครับผม
น่าจะพอพยาแร่มาหอดตำตึงเลย
กินได้ไหมพี่
กินข้าวใหญ่ๆกลม
แน่น
ๆเบิ้งอยากกินให้เบิ้ง มันอยากกลม
โอ้ ฮ้อน จัด แต่ละมื้อเจ้ากินเขากับมื้อ ประมาณนี้สิ
ผมขับรถตรงเวลา
อยากจะสิกิน
ก็สิกินว่างไปกินก็ว่างก็กิน แล้วนั่นกินแดกขาย แดกไปไม่ได้มันไม่ยิง
ลวกปากครับ ร้อน แซ่บไปละเอียด เจ้าก็เรียกร้านถือกล้องเนาะแซ่บไปได้หรอ มาจากชัยภูมิเนี่ย อะไรก็ปรุง10 บาทถึงนี่เนี่ย
น้ำยาน้ำจีนให้หน่อยพวกครับแต่ให้ร้ายก็นี่เบิร์ด
ขอเขาเติมขอเขาเติมหน่อยปะล่ะขอให้ เอาปะ
บ่น้ำนี่แหละกำลังคุบกิ๊บคุบกิ๊บ
กำลังนัววะดิ
แม่ ต้องอาปากกว้างๆแดกเพื่อได้เป็นตัว
อ้ายจริงใจ เดี๋ยวโคกโคกกิน
ตายเลยตายมันคือเสียงเนี่ย
เพลงกับมวน
ไม่ได้เปิดกับพิษเนี่ยเพลง อ๋อ
แม่นครับเขาคือ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะค่ายนั่นค่ายนี่
ก็ไม่ได้เปิดเนาะ ก็เปิดเสียงตามสายนะ
เขา
มั่วไม่ได้
เปิดมั่วไม่ได้ครับ
มันจะข้าวเหนียวอร่อย
ปลาหรือหมูอย่างเงี้ย
ปลา ต้องกินกับลูกโดดนะ เนาะ
เป็นปลาครับปลาส้มครับ sour fish โอ้ก็อีอ่ะ กินก็พักกำลังไปเนาะ
ก็กินลูกโดด เม็ดตรงๆเลย
แซ่บ
มักบาตรงหน้าร้านนี่ตัวเนาะ
เออ อูเปิดช่องหนึ่งให้อูเป็นคนถือให้ไปถือกล้องให้ไป
ปาร์ตี้เฮฮามักมวนมักบาตรงมาตัดผมร้านแล้วมึงเจอแต่มึงต้องเอาเป็นตัวของตัวเองเด้ไม่ใช่มาแต่งตัวแล้วเก๊กหล่อกันอย่างงี้เด้
ก็เป็นนักเรียน
ก็เป็นแบบอันนี้มันเก๊กจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้
เหรอ
เออจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้
ยังบ่ฮอดจังหวะ
ให้ได้ยกกัน
ใส่ผ้าสโลงรูปประคำแต่งชุดบาน
เพื่อนพี่บาน ว่าครัวเจ้าที่อันไง
บิ๊กมาเทิง
บิ๊กเมาเทน เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูอูฐกันครับ อูฐยีราฟซื้อยีราฟกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
แต่ที่กูอยากทำอ่ะ ที่กูว่า
ผักในถ้วยก็มีอันนี้ก็มีต้องมุมคำใหญ่ๆฮ้อน <coughs> ขี้มูกไหลเป็นบัด
ออกฮ้อนออกเพชร
ก็บอกว่ามันแซ่บ
เย้เก็บตังค์นะครับร่วมหมดนี่เลย
โอ้กูอิ่ม
เท่าใดครับ
น้ำก็มีเนาะค่ะ
บอครับ ร้อยเท่าไหร่นะครับ
จะเบิกแรงมีด้วย ว่าแดกว่าแดก
เจ้ามากินข้าวปุ้นไป
ไปกินอยู่ภูเก็ตกันเนาะ แดกจนไม่ข้ามองหน้ามึงสองคนลุกออกจากโต๊ะกู
ผักวินาศ
ว้า
ศัตรูเพื่อน
ไปขอนำมัน
น้ำยาขนมจีนเพิ่มไปแดกผักเขาจะว่าหมด
50 บาทใช่ไหม
ถ้วยละ25 บาทเรากินกับสองคนอ่ะรอบละ50 บาทได้แดก
ไอติมนะครับ
ระหว่างรอดนตรีสดและเล่นเกมนะคะ เราก็หิวอ่ะ กินอะไรดีวันเนี้ย
ไอติมไข่แข็งคืออะไรพี่อธิบายให้นิดนึง
เยอะมากเลย
เครื่องได้เลยจ้าเป็นไอติมกะทิสดมหาชัย แล้วก็เอาไข่แดงมาผสม
อ๋อ
ครับมาผสมด้านในนี้เลยฮะ
ไหนพี่ตอนที่ตอกไว้อย่างงี้ใช่ไหม
ที่อยู่ร้านไอติมไข่แข็งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเก่งแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้มาซื้อไอติมไข่แข็งค่ะ ไอติมร้านนี้อร่อยแปลกใหม่ด้วย อาจจะงงว่า เอ๊ะ อะไรไอ
ใส่เครื่องตามสบายเลยบุฟเฟ่
ไข่แข็งเป็นยังไงอ่ะ
มักอันนี้
เอาไข่มาต้มเหรอ
เอาใส่ก้อนไปกินเองตัว
ลูกชีสลูกชีส
คนอาจจะแบบเคยได้ยินเนาะ
ถั่วแดง
ไข่แข็งแต่ไอติมไข่แข็งที่เนี่ย
red green bean ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดเป็นนอกเนาะ
ไม่บอกหรอกว่าพิเศษยังไงต้องมาดูเอง ต้องมาดูเองจริง ๆ ว่าพิเศษยังไง
บักฟักทองบักอื้อตินี่มันบักอื้อวะบักมัน
พิเศษมากอ่ะพิเศษ
บักมันติ
มันเสื่อม
มัน
เข้ามาอาจจะแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ จังหวะนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ หลายคนอาจจะตกใจ
อะไรอีกวะ
อะไรอ่ะทำไมเราไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
นี่
แต่ว่าเราก็
เม็ดแมงลักนี่
ใช่ค่ะคัดมาจริงๆ
มันเป็นสีนั้น อันนี้อะไรคะนี่
อยากให้เข้ามาชมมากๆเลย
แม่งหลักบ้านเจ้า
อันนี้อะไรเนี่ย
แม่งแมงลัก
โยเกิร์ต
เยี่ยมอันนี้อะไรคะนี่
อ๋อพุทธลัด
มีใครไม่มีเฟซบุ๊กบ้างไหมคะไม่น่าจะมีเนาะสมัยนี้อ้าวไม่มีอะไรบ้างคะมีเบอร์มีไลน์อะไรไหมคะแจกได้นะคะ
อ๋อค่ะ
มีโทรและเลข
บุฟเฟ่เครื่อง
วันนี้
ใส่เครื่องแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เขาตีอันนี้เราไปรับเงินผู้ละร้อย
หมอเลยเราเขาเก็บฟรีบนนั้นก็ได้
วันนี้แจกค่ะ
มีเล่นเกม
เออไปพาไปเล่นหน่อย
เดี๋ยว
โอ้เขาแล้ว
เท่าไหร่พี่
สาวอยู่
35,000จ้ะ
โอ้แพงแท้
โอ้ยเอากล้องผมไปซะสันเท่าไหร่นะพี่
35ค่ะ ถ้าใครเช็คอินโคตรพลาดเลย ถ้าไม่เช็คอิน
นี่ครับ
แฮชแท็ก
เอาไปวางทิ้งไว้ไหนก็ได้
พี่เข้ามาดูรายการนี้ได้ค่ะ
KK
นี่
ถ่ายที่งานพันไม้หรือเปล่า
ใช่
มีของรางวัล
ใช่ครับ
ก็น่าจะเจอเรา
ผมก็ไปกินร้านพี่นั่นแหละ
ใส่10 วิธีฆ่าเมียด้วยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาไป
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
เห็นลูกค้าบอก
ไม่อยากบอกเลย
ออก
แต่ว่าเราบอกกลัวคนมาทีหลังนี้พลาดจริง
เขาเห็นผมออกรายการตรงของHugAsia เขาบอก
ๆอยากให้
นี่แหละครับไอติมโบราณโบราณ
เออก็เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ได้ไหม
ไอติมตักเครื่องเองกะทิสดมหาชัย
แล้วก็เทไป
ยอดไอติมไทยมหาชัย
เอาเฮ็ดจังซั่นไป
นี่แหละครับเฮ็ดจังสี่แหละครับโด่งดังหลายยุ่งเทพ
บ่ข้าวสิอ้าย
บอ
กินเข้าไปเดี๋ยวมึงขาวไหม
มันมีแต่คราวนี้คุณต้องกินให้ได้
เฮ้ย
อร่อยจริงไส้ติ่งแตกเลยนะจ๊ะ
อร่อยจริงเลยติ่งแตก
จ้านี่
แม่นครับ
เห็นไหมครับ
ก็เสียใจอีหลี
สุกมา
แล้วเราก็เอาไว้ในห้องเย็นมันไว้
ห้องเย็นเพื่อรอลูกค้ามาซื้อมันไปนี่แหละครับ
เจ้ากับสันหาเห็ดนะ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์จบงาน
ให้ลูก
เอาไปบริจาค
อ๋อ
ให้สมาคมเด็กและคนชรา
อ๋อ
ส่วนหนึ่งนะให้เด็กและคนชรา
เออเอา
เด็กก็คือลูกนะฮะ
ครับครับ
อ่า
คนชราก็คือ
แม่
เมีย
อ๋อ
คนชราก็คือเมียนะจ๊ะ จ้ะ
เอาถือถ้วยถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ถ่ายภาพนิ่งนิดนึง เอาถ่ายด้วยกันหน่อย
เอามุมไหน
มุมนี้มุมเปลือกไข่มันเป็น
มุมเปลือกมุมเปลือก
character ผม
เอ๊ะครับมา
โชว์ให้เห็นไอติมนิดนึง หนึ่งสอง โอ้สุดยอดเลย หนึ่งสอง เยี่ยมเลย
นะ
ตามรอยพ่อสู่ความพอเพียง
โอ้โหนี่คือเกษตรของบ้านเฮาเด้อครับ
ป้าอันใหญ่แต่ฟักไหม
เอารูปเอาอยากได้แบบไหนก็รูปเอารูปเอา
คือใหญ่แต่ครับคือแม่พี่น้อง
อยากได้แบบไหนก็รูปเอารูปเอา
เออถ่ายรูปถ่ายรูปให้ โอเคหนึ่งสอง เยี่ยม
ส่งให้น้ำเด้อ
เดี๋ยวโมดิฟายให้
ครับนุ่มใหญ่ขนาดนี้เจ้าสิบ่ยางพี่ดิจ้ะ
<laughs>
ไม่แตกนั่นคือ The world in the world It's in the world how many variety of sugar?
ไปสารเด้อ
ท่านอยู่ครับ
เออ
บัฟฟาโลกูควายควาย
สำหรับเจ้าใหญ่เชียงยืนครับควายสุดยอดควายเขายาวนะครับสุดยอดควายแคระ
งานอะไรนี่แข่งขวัญควาย
ตอนนี้อายุ
มหกรรมควายไทย
30 ขวบแล้วนะครับสำหรับเจ้าใหญ่เชียงยืน
Buffalo Festival
เขายาวดี3 เมตร 20นะครับ
ภาษาไทย
ยาวมากถือว่าสุดยอดควายเขา
ควายภาษาอีสาน
ควาย
ยาวน่าจะยาวที่สุดในโลกนะครับณขณะนี้
<laughs> อันนี้ตัวจริงไหมนี่
อายุ 30 ขวบนะครับสำหรับปีนี้สำหรับเจ้าใหญ่เชียงยืน
เสียงจริง
โอ้ย
ส่วนเจ้าข้าวเหนียวนะครับปีนี้6
คุยเพียก
ขวบนะครับเจ้าข้าวเหนียว
คุยเพียก
มีทายาทไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ
เอาเริ่มใหม่
ภรรยาก็มีแล้วนะครับได้ทายาทไปแล้ว 1ตัว
ภาษาอังกฤษ
ป้าเขา
ภาษาอังกฤษ
ปีนี้ไม่ได้เอามาโชว์ด้วย
buffalo
ภาษาไทย
นะครับมาเฉพาะคุณพ่อ
ควาย
สายสารควายครับ
อีสาน
อันนี้ควาย
ท่านใด
ไอ้ดิน
ดอน
อยากจะขึ้นสัมผัสหลังเจ้าใหญ่เชียงยืนสักครั้งในชีวิตนะครับเรียนเชิญนะครับหรือจะอยากจะสัมผัสเจ้า
ควายดอน มันดุวะดิพี่
ถ้ามาดู
ข้าวเหนียวนะครับน้องๆหนูๆ
ถ่ายรูปน้ำมันตัว
นะครับขึ้นหลังได้นะครับขึ้นฟรีนะครับ
เอาไว้เย้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มีคนดูแลทีมงานนะครับมีทีมงานพวกเราดูแลนะครับ
เอาตัวนู้นตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
หนังเขาจะนิ่มมากนะครับมาสัมผัสก่อนอ่ะมาจับมา
โอ
ไม่ได้ค้รับนิ่มครับนิ่มสำหรับเจ้า
สุดยอดเลยลองฮอน
ข้าวเหนียวนะครับ
สุดยอดเลย
จับได้ลูกจับได้นะครับจับได้นะครับ
เอาคือมากินน้ำมันล่ะ
ปีนี้ก็6 ขวบแล้วนะครับสำหรับเจ้าข้าวเหนียวนะครับ
เนี่ย Longhorn buffalo สุดยอดครับ
ก็ สวัสดีกี่ครั้งแล้วครับหัวหน้าครับหัวหน้า
the beautiful horn
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ธนวัฒน์
ต้นมังเอฟเขากับงาม
อยู่โซนไหนอธิบาย
เดี๋ยวลองให้เจ้าข้าวเหนียวสวัสดีผู้ชมอีกสัก
ถ้าอยากมาเบิงควายอยู่โซนไหน
โซนปศุสัตว์โซนปศุสัตว์
ครั้งเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
ส่วน 21
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเสียงตบมือด้วยครับผมสำหรับเจ้าข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือ
อ๋อ respect
อาการท่าทางนะครับของการสวัสดีนะครับสำหรับควายไทยเรา
เอาถ่ายรูปกับตัวเขายาว
สุดยอดครับถือว่า แล้วก็สุดยอดควายแสนรู้นะครับ
ทางไหน
ขึ้นหลังได้ครับขึ้นหลังได้นะครับเรียนเชิญเลยครับ
เออเดี๋ยวคนละข้างคนละข้าง
<laughs> รู้สึกว่าคุณแม่จะกลัวกับคุณลูกนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับใช่ไหมพี่ ลูกก็จะยืนครับน่าจะถึงสัก
โอ้ sheep blah blah black sheep
50 น่าจะประมาณ
ภาษาอังกฤษ
sheep
ภาษาไทยแพ้
สัน
ตายัน
แฮ
เอาแล้วตอนไหนก็อาบน้ำให้ตอนนั้นเลยครับ
บอย ฮาเมนบอย บอย
ให้อาหารแพะ How to feed them เมื่อมันหัวมันหัว เวียเวีย กินผัก Kaset
เจ๊
ไปไหนแล้ว
เอามึงเล่นตัว อย่าดึงนมฉันอย่าดึงนมฉัน อย่าดึง
อย่าจิ้มไป แสบพักน้อยอีหลา น้องเวีย ใส่หมูบ่ใส่มานะครับ อันนี้ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ไม่ได้มัดร่วมกันนะครับ
ไทย dessert
อันนี้เขาเอิ้นข้าวต้มหัวงอกครับจากข้าวต้มมัดมาเป็นข้าวต้มหัวงอก อันนี้ข้าวกำ
ข้าวกำข้าวเหนียวดำ
กินแล้วหามดำครับ
เดี๋ยว หำใหญ่
หามใหญ่เดียว
อุ้ยเงินหลายท่าแม่
คนได้แม่เด้อ
บ่แวงแห่กันเนี่ย อันนั้นอะไรจ๊ะ ขนมชั้น
ขนมเปียกปูน
ขนมเปียกปูน
แต่ภาษาอีสานเขาเอิ้นขนมอย่างก่อนนะ
ยังแม่ขนมปาดบ่
ข้าวปาดข้าวปาด
ขนมปาด
อันนี้ข้าวปาด
ข้าวปาด
อันนี้กอย
กอยเฮาบักอื้อบักอื้อบัก
ข้าวเมา
ข้าวเมา
ข้าวแปบขนมต้ม ขนมไทยๆมีประโยชน์ ดีก็กินขนมเป็นห่อ5 บาท10 บาทเด้
แมน
กินแล้วร่างกายดีแข็งแรงแมน
ใส่ชูรส
หากินยาก
โดนัท
เดี๋ยวนี้
โดนัทกับบ่แซ่บสูนี่เด้อครับสมัยเด็กน้อยโอ้ยแซ่บคักอีพ่ออีแม่กินจะมาหัวงอก
รับได้นอนเจอสิต้มแล้วเขาต้มแล้วนั่นน่ะ ต้มเจอสิสุกได้ลูกหลามัดใหญ่นั่นน่ะ
แมนต้มโดน
แมนมีหอรถมาป่ะนี่ โอ้ย โอ้ยมาอยู่เมืองไทยป่ะนี่
มาแล้วลิ้นแล้ว ในเงินมึงคนละ20 บาทแม่รวยบ่เราบ่ได้ใส่น้ำมันไงมาแล้วลิ้นกะลาดกะลาดที่มาตะลุก
อันไหนเขาเปียกปูนบ่
บ่
เขากำ
เขาลืมหัวนี่บ่ค่ะ
เขาลืมโอ้ย
เป็นยังได้ลืมผัวล่ะแม่
มันแซ่บ
แซ่บ
จ้ะ
ไปครับเฮาก็ได้ของกินกันเริ่มหลายแล้วครับ กินจนท้องแตกเลยมื้อนี้ตามไผมาหลายแล้ว
พาไปเบิ่งต้นไม้บัดนี้
ของหยังก็หลายแล้วมาเบิ่งต้นไม้ครับ อันนี้เด้อครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นต้น
อันนี้เขาเรียกพุดสามสี
พุดสามสี
สีหยังแน่ล่ะสีขาวสีม่วง
สีขาวสีม่วงครับ
แล้วก็สีหยัง
อีกหนึ่งสีสีมื้อนี้วันดีพะนะเพิ่นบอก
<laughs>
มาครับ
สี
มาเบิ่งต้นม่อน
ปลาดกคัก
ภาษาอีสานต้นม่อนมัมเบอรี่
มัลเบอรี่
อันนี้คักแซ่บก้อนองุ่นพันธุ์เมืองนอกเด้อครับไลเมส
กินโชว์ด้วย
อันแม่เพิ่นบอกว่ากินได้นะครับ อันนี้สุกแล้วกำกำกำลังแซ่บเด้อเพิ่นว่า
มัลเบอรี
แต่กินแดงๆเนี่ยมันจะเป็นรสจังได
่
ให้กินแดงๆมันสิเปรี้ยวเด้อพ่อแม่
ส้มปะ
อันนี้หวานจ้วยจ้วย
หวานโอ้หวานด้วยครับ sweet
แม่นเบิ่งครับหมากกระดก ของกินบ้านเฮาก็แซ่บบ่ต้องไปอันกินผลไม้เมืองนอกบ่ต้องกินองุ่นเดี๋ยวนี้เด็กน้อยอีสานเฮาบ่รู้จักแล้วเด้อครับหมากม่อนหมากหยังเนี่ย
ต้องอนุรักษ์
รู้จักแล้วพุ่นล่ะ
เอาเดินเข้าไป
องุ่น
สตรอเบอ
อีกเนี่ย
ส้ม
รี่
เออเดินเข้าไปอีกแน่นะ
บักแอปเปิ้ล
มีอย่างอีกเนี่ย
แอปเปิ้ลตามเข้ามาครับ ตามเข้ามาต้นไม้บ้านเฮาครับเยอะแยะกระแปะแตกปวกเด้อครับ งามกว่าเมืองนอกอีกถ้าสิเฮ็ดอีหลีเมืองนอกสู่บ้านเฮาบ่ได้ครับ สารพัด
เด้เจ้าอันเดมันกินได้อีก
อันใดกินได้อีกบ่มีแล้วครับ มีแต่มันสิกินเฮาล่ะครับ อันนี้ก็เอิ้นดอกพุด อันนี้
ดอกไอ้ยังนี่ทำพ่อน
พ่อดอกอีหยังนี่
แคทอง
แคทองพะนะครับ
เออ
แคทอง
แคทอง กินดูกินเลย
แคทองกินบ่ได้ครับ งามอีหลีครับ เบิ่งครับ เบิ่งดอกเบิ่งครับโอ้ย
อ่อนซ่อน
สวยไม้สวยงามเป็นไม้มงคล
อ่อนซ้อนครับ ไม้มงคลพะนะครับเพิ่นบอก